I'm finally facing it all, fearless.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายคาน Racing อยู่กับผมนัท SP เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ อะไรครับ
นัทพาทัวร์ค่ะ
เฮ้ วันนี้นะครับก็ พาครอบครัวนะฮะมา จะไปเที่ยวกันนะ
Okay.
ที่ ทายาม่านะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ออกเป็นแนวญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า สถานที่ตรงนั้นมันมีอะไรน่าสนใจนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ถึงแล้ว
เอ้
เย TAYAMA เพิ่งเคยมา
ว่าแต่เขาให้เข้าไหมครับ
ไทยาม่าค่ะ
ดูสิ โอ้โหยินดีต้อนรับ
ว้าว สไตล์ญี่ปุ่นนะ
ค่าบริการ50 บาท ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
แม่เปิดประตู
เปิดกระจกหน่อยครับ
มาเที่ยวชมนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
เขาเลี้ยวซ้ายลานจอดนะครับ มีร้านกาแฟร้านอาหารห้องน้ำด้านนี้ ช่วงนี้โปรโมชั่นอาหารญี่ปุ่นลด 50%เราทานกาแฟหรือทานอาหารได้นั่งรถชมฟรีไม่ต้องซื้อตั๋วเพิ่มครับผม
ค่ะ
เข้าไปในลานจอดทางนี้ครับผม
โอเคครับ โอ้โหบรรยากาศข้างในนะฮะ
โอ้โห
ซ้ายครับซ้าย
น่าเที่ยวมากเลย
มี หุ่นปั้นเยอะแยะเลย เดี๋ยวตรงไหนอะ ตอนนี้เราก็
ถึงยัง ทายาม่า
เราเหมานะฮะรอบนี้รอบเหมานะ อันนี้เหมาไว้นะ ครับแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะฮะ ที่ TAYAMA นะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปชมข้างในกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง เห็นเขาบอกว่าที่นี่กาแฟอร่อยนะ แล้วก็จะมี อาหารญี่ปุ่นนะฮะ ราคาพิเศษครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศรอบๆกันเลยนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันนะฮะ เราก็มาดู สองคนนี้นะครับเขาทำอะไรกันนะ สงสัยคุณแม่อยากได้รถเปิดประทุนนะฮะ
อยากได้อยากได้
ต้องแมน ต้องแมน
อยากได้
ทำอะไรครับ
เซลฟี่ค่ะ รอกาแฟอยู่นะคะตอนนี้
สั่งอะไรไปบ้างครับ
สั่งอะไรแม่สั่งอะไร
ลาเต้
มอคค่า
มอคค่ามอคค่า
มอคค่ากับชาไทย
แล้วเราก็ได้ กาแฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ รสชาติดีนะ ถือว่าอร่อยนะฮะ สั่งเหมือนกันเฉยอะ ไม่ได้ ลองสูตรอื่นบ้าง อันนี้ น้องแนนสั่งอะไรครับ
ชาไทยค่ะชาไทย
แม่อยากขึ้น
รสชาติดีไหม
ที่นี่ทานข้าวทานกาแฟได้บัตรฟรีเข้าชมข้างในได้เลยนะคะ
รถไฟได้ไหม
วันนี้ก็มากับคุณแม่นะฮะ
อร่อยกาแฟเขาอร่อย
พาเขามาเที่ยวบ้างฮะ
เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยทิ้งข้อมูลไว้ให้นะ
สำหรับท่านใดที่ อยากมาเยี่ยมชมนะฮะ ก็มาได้ที่ ปากช่องนะ สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมาย
วิวข้างหลังสวยมาก
เราก็กำลังจะเดินไปบริเวณโครงการที่ ด้านล่างนะฮะ
ยื่นบัตร ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว เดินเล่นๆแถวนี้ก็ได้ อันนี้ต้องเอาไปยื่นตรงไหนคะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยครับ
ที่เจ้าหน้าที่เขา
ตรงนี้ก็จะมี ชุด ญี่ปุ่นนะ ภายในก็จะมีชุดให้เลือกอีกหลายชุดมากนะฮะ ว้าว ข้างบนมี วอลเปเปอร์เป็น ลายซากุระนะ เราก็จะขึ้นรถไปชมโครงการด้านในกันนะฮะ
ถ่ายได้ใช่ไหมคะ
พี่พนักงานน่ารักมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเราไป ดูบริเวณด้านบน ถ้ำน้ำตกนะ
มีจุดสำหรับบอกรักด้วยนะ
<laughs> ครับ อันนี้เหมาะสำหรับวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเลยครับ ใครมาก็ คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับว่าใครได้มาบอกรักกันที่นี่แล้วนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะพา สองคนนี้เขากลับสู่ธรรมชาตินะฮะ
ไปค่ะเดี๋ยวขึ้นไป
เดี๋ยวเราขึ้นถ้ำกันเลยฮะ โอ้ตรงนี้ บรรยากาศใช้ได้เลยนะ บริเวณถ้ำนะ
นู่นแหละเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายเรือด้วยก็ได้ นู่นเรือ
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านบนนะครับ ก็จะมองเห็น เป็นสระน้ำนะ แต่เสียดายวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ
ไม่ใช่
เขาไม่ได้เปิดน้ำตก
ทางโครงการ ไม่ได้เปิด น้ำตกให้เราดูนะ
เนี่ย
ห้ามปีนโดยเด็ดขาด
ถ่ายถ่าย
ถ่ายรูปให้คุณยายก่อนนะ
มาถ่ายมาถ่ายให้ยายดู
มีเดอะฮักแอบอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ ว้าว อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็ บรรยากาศถือว่า ยัง มีลมนะ
นู่นแม่จะไปถ่ายข้างบนนู่นน่ะ นี่ไง แมน
แม่เขาเห็นเขาไม่ได้ครับ เขาชอบปีน
นี่แมนมา อู้เย็นมากวันนี้ เย็นเย็นเย็นวันนี้ ป้าแกเคยมาอย่าง
ยัง
เนี่ยว้าย
ข้างบนก็จะเป็นถ้ำนะครับ
แมน
ข้างหลังก็จะมองเห็นวิวนะ เดี๋ยวเราก็เดินลงกันนะฮะ เริ่มหอบแล้วนะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เดินเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปชม เรือจำลองนะฮะ เรือจำลองจักรีนฤเบศร ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ขายของขายน้ำขายเครื่องดื่มนะฮะ น่าจะจำลองมาจากเรือจักรีนฤเบศรนะฮะ หรือเปล่านะ
เอายัง หนึ่งสอง
เป็นเรือประมงหรือเปล่าครับคุณแนน
ไม่แน่ใจนะคะพี่เขา ยังไม่ได้บอกผมแต่ว่าให้สามารถขึ้นมาถ่ายรูปได้ แต่มัน
แม่นำหน่อยครับ
อันนี้คือเรือ จำลอง
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
เราให้คุณแม่ต้องมาเองต้องถามเอง
สวยมาก มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะ
เดินขึ้นไปเลยครับ เรากำลังจะขึ้นเรือนะครับล่องเรือหารักนะ
เป็นเรือสลัด แล้วเราก็สามารถใส่แมสก็กลายเป็นโจรสลัดไปเลย
เติมอากาศอันเลิศล้ำของ คุณแม่หมู
นี่ก็จะเป็นบริเวณลานด้านหน้าของเรือนะ
ฟัง
ถ้าใครที่มาตอน เช้าๆหรือตอนช่วงเย็นๆนะครับที่ ไม่มีแดดแล้วนี่จะ น่าจะเย็นนะฮะเย็นมากเลย ขนาดตอนมีแดดยังมีลมอยู่ตลอดเวลานะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไป ด้านบนเรือ
มันเรา
ด้านบนกันนะครับว่า เป็นยังไงนะแต่ยังไม่รู้เลยว่าขึ้นทางไหนนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแยกต่างๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในก่อนดีกว่านะฮะ อ๋อ ข้างบนก็จะมี ที่บังคับเรือนะครับ หรือเขาเรียกว่าอะไรก็ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ
ว้าว ใหญ่โตมาก
อันนี้เขาเรียกอะไรครับพวงมาลัยหรือเปล่า ทำไมไม่มีดอกไม้เลย ขึ้นมาครับแม่ แม่มาลองขับเรือให้ดูหน่อยครับ
สบายมาก
สบายมากเลย
เดี๋ยวแม่ขับเรือนะครับขับรถยังไม่แข็งเลยครับอันนี้ให้มาขับเรือนะ
หมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวา ไป
แต่เรือจะไปทางไหนก็แล้วแต่
เมื่อกี้นี้หมุนซ้ายครับ
คุณซ้ายบอกขวาหรือขวาบอกซ้าย
สนุกมากเลย
เอาไปเล่นที่บ้านไหมครับ
อยากได้ไปเล่นที่บ้าน
เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะ
ว่ายน้ำหลังบ้าน
อ๋อตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ เรือยังไม่ได้ออกนะครับเพราะว่า ไม่มีน้ำนะ
น้ำแห้ง
น้ำแห้งไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมอย่างอื่นกันต่อเลยครับ และนี่ก็จะเป็น
อ้วนเราก็มาร้อน
สวนดอกไม้นะครับ
หัวไม่ได้ต่อย
แม่มีของเล่นอีกแล้ว
เออ
ไม่ถ่ายรูปตรงนี้
เออ
เป็นสวนดอกไม้นะฮะบริเวณ
แม่ไม่ค่อยสบาย
ด้านหน้านะ ตรงนี้ก็จะ มีดอกไม้หลากหลายชนิดนะครับ แต่ดอกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
แม่นี่ดอก
เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่บริเวณซูโม่ด้านหน้านะฮะ จะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวตามมาชมกันเลย และนี่ก็เป็นบริเวณซูโม่นะฮะ บริเวณด้านหน้าของโครงการนะฮะ จะมีซูโม่ สายดำ กับซูโม่สายแดงนะฮะ สองตัวนะ แล้วก็จะมีซูโม่
สองคน
สองคนนะ <laughs>
เก็บภาพบรรยากาศ
ก็จะเป็นบรรยากาศนะฮะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปในวันนี้นะครับที่ TAYAMA เขาใหญ่นะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะไปที่ไหนโปรดติดตามชมตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ